คุณเคยใส่ใจกับโรคแพนิคไหม แล้วเคยสังเกตตัวเองบ้างไหม และนี่เป็นประสบการณ์ของผมที่เป็นโรคและอยากมานำเสนอให้หลายท่านรู้จักครับ มาอยู่กับผม นายสวิตเมตุลา นี้ผมจะมาพูดถึงประสบการณ์กรณีเรื่องโรคแพนิค ผมจะอธิบายถึงโรคแพนิคที่ผมได้รับข้อมูลมาจากคุณหมอที่รักษาผม แพนิค โรคที่เกิดจากฮอร์โมนลดหรือเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติทำงานผิดปกติ เหมือนไฟฟ้าลัดวงจร ระบบประสาทที่ควบคุมการทำงานของร่างกายในหลายๆส่วน จึงเกิดอาการร่วมกัน เช่น หัวใจเต้นเร็ว เหงื่อออกมากมาย หายใจไม่ทัน ท้องไส้ปั่นป่วน วิงเวียนคล้ายจะเป็นลม เอาล่ะครับ เรามาดูกันว่าอาการของโรคแพนิคและการสังเกตตัวเองจากโรคแพนิคมีอะไรกันบ้างนะครับ โรคแพนิคคือภาวะตื่นตระหนกต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยไม่มีเหตุผล ซึ่งโรคนี้แตกต่างจากอาการหวาดกลัวหรือกังวลทั่วไป เนื่องจากผู้ป่วยเกิดอาการแพนิคหรือหวาดกลัวอย่างรุนแรง ทั้งที่ตัวเองไม่ได้เผชิญหน้า หรือตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย อาการแพนิคสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ส่งผลให้ผู้ป่วยโรคแพนิครู้สึกกลัวและละอาย เนื่องจากไม่สามารถควบคุมตัวเอง หรือดำเนินชีวิตประจำวันได้ตามปกติ เป็นโรคทางจิตเวชชนิดหนึ่งและพบได้มาก แต่คนทั่วไปมักไม่ค่อยรู้จัก แม้กระทั่งเมื่อเป็นโรค ผู้ป่วยหรือคนใกล้ชิดอาจไม่ทราบอาการที่ผู้ป่วยแสดงนั้นเป็นอาการของโรคแพนิคครับ อาการของโรคแพนิคมีดังนี้นะครับ 1. ใจสั่น ใจเต้นแรง แน่นหน้าอก 2. เหงื่อออกมาก หนาวๆ ร้อนๆ 3. หายใจถี่ หายใจตื้น หายใจไม่อิ่ม 4. วิงเวียน รู้สึกตัวเองคล้ายจะเป็นลม 5. รู้สึกกลัวไปหมดทุกอย่าง โดยเฉพาะกลัวตาย 6. ควบคุมตัวเองไม่ได้ รู้สึกอยู่คนเดียวไม่ได้ ไปต่อกันที่การสังเกตตัวเองนะครับ คิดว่าตัวเองมีความกลัวอะไรแล้วใจเต้นแรงไหม หรือหวาดกลัวสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น และรวมถึงเกิดอาการหลายอย่างเช่น หัวใจเต้นเร็ว เหงื่อออกมาก หายใจไม่ทัน ท้องไส้ปั่นป่วน วิงเวียนคล้ายจะเป็นลม จะมาพูดถึงประสบการณ์ของผมกันบ้างนะครับ ตอนเด็กๆผมเป็นคนที่กลัวการออกไปพูดหน้าชั้นเรียนมากเลยครับ แค่ตอนคุณครูสุ่มเลขที่ผมยังรู้สึกกลัว รู้สึกตัวเองอยู่ไม่นิ่งเลยครับ เรากลัวที่เราจะได้ออกไปพูด อยู่หน้าชั้นเรียนแบบให้ทุกคนเห็นเรา เรากลัวว่าเราจะเป็นตัวตลกของเขา ซึ่งทำให้ผมขาดความมั่นใจมาตลอด และผมกลัวมากเลยที่จะต้องมารู้จักใครใหม่ ตอนเด็กๆผมพูดไม่ค่อยชัดนะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้พูดชัดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า เวลา เราไปเจอใครอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ผมยังกล้าที่จะพูดมากขึ้นนะครับ แต่ก่อน ผมพูดชื่อเล่นตัวเองไม่ชัด แล้วเขาก็จะล้อผมอะไรเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าผมไม่กล้าที่จะพูดกับใคร รู้สึกว่าไม่อยากรู้จักใครใหม่ ทุกครั้งผมจะกลัวการย้ายโรงเรียน หรือว่าจะเข้ามหาลัยมากเลยครับ เพราะว่า ผมก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังพูดชื่อตัวเองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ผมชื่อซีนนะครับ แต่ว่า ทุกคนจะได้ยินผมว่าตีนตลอด ซึ่งเป็นคำที่ไม่สุภาพเลยครับ และผมก็ไม่ชอบมันด้วยครับ ซึ่งเวลาที่ผมมีอาการแพนิคขึ้นมา ผมจะรู้สึกว่าหัวใจผมเต้นเร็ว รู้สึกว่าเหงื่อไหลเยอะมาก แล้วแบบ ผมจะ อยากออกไปจากตรงนั้นเร็วๆเลยครับ แล้วก็ ผมพยายามที่จะแบบ ควบคุมตัวเอง พยายามที่จะแบบเวลาไปหน้าชั้นก็จะพูด ควบคุมตัวเองให้ได้ พูดให้อยู่ในโทนที่ตัวเองไม่ให้ตัวเองตื่นเต้น หรือกลัวอะไรมาก แต่มันก็ยังไม่ได้แล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรในตอนนั้น ผมก็เลยลองไปปรึกษาพ่อแม่ดูครับ แต่พ่อแม่ก็บอกว่า เราอาจจะขาดความมั่นใจหรือเปล่า เราลองมั่นใจกว่านี้ดู ซึ่งผมก็ลองแล้วนะครับ แต่มันก็ยังไม่ได้ดีขึ้น ผมก็เลย ลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตครับว่า มันมีโรคอะไรที่เกิดจากความกลัวบ้าง ซึ่งผมก็เจออันโรคแพนิคนี้ขึ้นมาครับ แล้วผมก็เลย ลอง search ดูว่ามันเป็นยังไง ลองหาข้อมูลดู แล้วผมก็เลย แอบพ่อกับแม่ไป ปรึกษาหมอดูครับว่าผมมีสิทธิ์ที่จะเป็นโรคแพนิคไหม แล้วผมก็เป็นครับ วิธีรักษาและดูแลตัวเองโรคแพนิครักษาได้โดยการทานยา เพื่อปรับสมดุลของสารเคมีในสมองที่ผิดปกติ ผู้ป่วยสามารถลดความวิตกกังวลของตัวเองได้เช่นกัน เช่นการฝึกหายใจเพื่อควบคุมสติเมื่อเกิดอาการ การรักษาที่ได้ผล ที่ดีคือการรักษาแบบองค์รวมนอกจากรับประทานยาอย่างต่อเนื่องแล้ว จำเป็นต้องมีการรักษาทางจิตใจควบคู่ไปด้วย โดยให้เปลี่ยนความรู้ เปลี่ยนพฤติกรรมบำบัด ปรับเปลี่ยนแนวคิด ก็ช่วยให้ผู้ป่วยอยู่กับโรคนี้ได้ ทีนี้มาฟังเรื่องราวของผมตอนไปรักษากันบ้างนะครับ ตอนที่ผมไปรักษานี้ผมไม่ได้บอกพ่อแม่นะครับ ผมว่า ทางที่ดีควรที่จะบอกพ่อแม่นะครับ ถ้าเขาไม่เชื่อเราก็ควรที่จะเอาข้อมูลที่เรามีให้เขาดูว่า เรามีโอกาสที่จะเป็นโรคแพนิคได้นะครับ ตอนที่ผมไปหานี่คือ ผมก็เล่าให้หมอฟังว่าผมเป็นอะไรบ้าง ผมรู้สึกกลัว ผมรู้สึกขาดความมั่นใจ รู้สึกว่าหัวใจเต้นเร็ว รู้สึกว่าเหงื่อไหลเยอะมากเวลารู้สึกกลัวอะไรแบบนี้ หมอก็เลยบอกว่า ผมมีโอกาสที่จะเป็นโรคแพนิคได้ครับ ซึ่งหมอบอกว่าให้ผม รักษาที่โรงพยาบาลนะครับ ตอนนั้นที่ผมไปคือเป็นโรงพยาบาลจิตเวชนะครับ เขาบอกว่าให้ผมกินยา วันละ2เม็ด เป็นยาแบบ ปรับฮอร์โมนนะครับ แล้วก็ กินกล่อมประสาทเพื่อหลับ เผื่อแบบบางทีเรากลัวมากๆหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราควรพักผ่อนแล้ว เราก็ควรกินนะครับ แล้วก็ให้ปรับปรุง การใช้ชีวิต เปลี่ยนพฤติกรรม ต่างๆนะครับ ให้มันดีขึ้น เพราะว่าการรักษาที่ดีที่สุดก็คือต้องทำ2อย่างควบคู่กัน ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม ต้องทานยา แล้วก็ต้องทำให้จิตใจเราสู้กับสิ่งที่เรากลัวให้ได้มากที่สุด นั่นคือทางรักษาที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งผม ไปรักษาผมก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็มีเป็นอยู่บ้างเล็กน้อย แต่มันก็ไม่ได้เยอะเท่าแต่ก่อน โรคนี้มันไม่ได้ร้ายแรงนะครับ แต่มันมีผลต่อ สุขภาพอย่างร้ายแรงนะครับ แบบ ทำให้เรารู้สึกแบบว่ากลัว จิตตกหรืออะไรแบบนี้ครับ มัน ควรที่จะรักษานะครับ ถึงว่ามันไม่ร้ายแรง แต่อาการมันอาจจะมากขึ้น แต่ถ้าเรารักษาไว้มันก็ทำให้อาการมันลดลงนะครับ ทำให้ เรารู้ว่าเราเป็นอะไร แล้วเรา จะได้แก้ไขมันได้ทันครับ สรุปนะครับ โรคแพนิคคือโรคที่เกิดจากฮอร์โมนลด หรือเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติทำงานผิดปกติ โรคแพนิคจะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต แต่อาการของโรคนั้น สัมพันธ์คล้ายคลึงกับปัญหาสุขภาพร้ายแรงนะครับ ทีนี้ทุกคนคงรู้จักโรคแพนิคกันดีแล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องหันมาสังเกตตัวเองกันบ้างนะครับว่า เรามีโอกาสที่จะเป็นไหม เรากลัวอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ถ้าเรากลัว เราควรที่จะไปปรึกษาหมอ ถ้าเรากลัวหนักๆนะครับ เพราะว่า ถ้าเราปล่อยไว้แบบนั้นเราอาจจะเกิดโรคแพนิคได้ การใช้ชีวิตของเรามันจะลำบาก เราควรที่จะรักษามันให้เร็วนะครับ โรคนี้อาจจะไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า ส่งผลต่อการใช้ชีวิตเป็นอย่างมากนะครับ อย่างผมนี่ก็ถือว่า ช้าอยู่นะครับ เข้าการรักษาช้ามากเลยครับ อย่าคิดว่าโรคแพนิคนี้เป็นโรคธรรมดานะครับ เราควรใส่ใจตัวเองให้มากๆนะครับ เพราะว่าทุกคนมีโอกาสเป็นได้นะครับ แต่ละคนก็กลัวไม่เหมือนกัน คนหนึ่งอาจจะกลัวเรื่องนี้น้อย คนหนึ่งอาจจะกลัวเรื่องนี้มาก ใครที่กลัวอะไรมากๆ ควรที่จะ ไปปรึกษาหมอดูนะครับ ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นนะครับ ผมหวังว่าการที่ผมมาบอกข้อมูลหรือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ของผมอาจจะช่วยใครหลายๆคนได้นะครับ ซึ่งโรคนี้ เราควรใส่ใจมันนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ผมก็ หนักพอสมควรนะครับ การใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปมากเลยนะครับ จากการให้ข้อมูลครั้งนี้ผมหวังว่าจะช่วยให้ทุกคนเฝ้าสังเกตตัวเองกันบ้างนะครับ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะครับ ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับสำหรับรายการที่ทำให้ทุกคนหันมาเฝ้าระวังด้วยการสังเกตตัวเอง เป็นรายการที่พูดถึงโรคต่างๆ ที่สามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้ EP หน้าจะมาเฝ้าระวังสังเกตตัวเองเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ กับผม นายสวิตเมตุลาครับ